วันที่ 2 กันยายน 2564 ที่ห้องประชุมสำนักงานเกษตรจังหวัดเชียงราย พันเอกกิติพล ไพหิรัน รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเชียงราย ฝ่ายทหาร เป็นประธานในพิธีมอบเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทาน จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ซึ่งผลิตจากศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริ โดยมีนายนาวินอินทจักรเกษตรจังหวัดเชียงราย นำข้าราชการในสังกัดสำนักงานเกษตรจังหวัดเชียงรายทั้ง 18 อำเภอ เข้าร่วมพิธีเพื่อนำเมล็ดพันธุ์ไปแจกจ่ายแก่เกษตรกรต่อไป วันที่ 8 กันยายน 2564 ที่โรงแรมพิมานอิน นายประจนปรัชกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เป็นประธานเปิดการฝึกอบรม การพัฒนาศักยภาพบุคลากรด้านสาธารณภัย และการฝึกการบัญชาการเหตุการณ์ในสถานการณ์วิกฤตประจำปี 2564 ของจังหวัดเชียงราย โดยมีพลตรีสุภเลิกสถาพรผล ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 37 นายเกรียงศักดิ์วันชัยธนวงศ์ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย นายอารุณปินตา หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงราย นำผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมฝึกอบรม โดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ 8 ถึง 10 กันยายน 2564 เพื่อพัฒนาศักยภาพ จัดทำแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย แผนปฏิบัติการ และแผนเผชิญเหตุ ให้สอดคล้องกับแผนสาธารณภัยจังหวัดได้อย่างมีประสิทธิภาพ วันที่ 8 กันยายน 2564 หน่วยแพทย์พอสว ได้ลงพื้นที่โรงพยาบาลแม่ฟ้าหลวง โดยมีนายณรงค์พลคิดอ่าน นายอำเภอแม่ฟ้าหลวง นายแพทย์ชัยเนตร เขื่อนเพชร ผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่ฟ้าหลวง พร้อมด้วยบุคลากรทางการแพทย์ และหน่วยแพทย์พอสว จังหวัดเชียงราย ได้ให้บริการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มพระราชทาน แก่กลุ่มประชากรต่างด้าว กลุ่มผู้นำศาสนา กลุ่มผู้พิการที่ยังไม่เคยได้รับวัคซีนมาก่อน จำนวน 222 ราย และวันที่ 10 กันยายน 2564 หน่วยแพทย์พอสว จังหวัดเชียงราย ลงพื้นที่ให้บริการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มพระราชทาน แก่กลุ่มประชากรเปราะบาง ที่โรงพยาบาลแม่ลาว โดยมีนายประจนปรัชกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย พร้อมด้วยนางดวงจิตปรัชกุล นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงราย และหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ตรวจเยี่ยมการให้บริการวัคซีนประกอบด้วยกลุ่มผู้พิการและพระสงฆ์ที่ยังไม่เคยได้รับวัคซีนมาก่อน รวมจำนวน 224 ราย เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้ได้เร็วที่สุด ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญในการป้องกันและลดการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 อย่างมีประสิทธิภาพ วันที่ 9 กันยายน 2564 ที่หอประชุมอาคารคชสาร องค์การบริหารส่วนจังหวัด CHIANGRAI นายประจนปรัชกุล ผู้ว่าราชการจังหวัด CHIANGRAI เป็นประธานเปิดกิจกรรม Kick Off การฉีดวัคซีนทางเลือกซิโนฟาร์มแก่ประชาชน โดยมีนางอาทิตย์ธร วันชัยธนวงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด CHIANGRAI นายแพทย์วัชรพงษ์คำล่า นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด CHIANGRAI แพทย์หญิงเยาวลักษณ์จริยพงษ์ไพบูลย์ รองผู้อำนวยการฝ่ายผลิตบุคลากรทางการแพทย์ โรงพยาบาล CHIANGRAI ประชานุเคราะห์เข้าร่วมกิจกรรม ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 2 จำนวน 90,000 โดส สำหรับประชาชน 45,000 คน เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ ลดความรุนแรงของอาการ ซึ่งเป็นทางออกสำคัญที่จะช่วยลดภาระของแพทย์ พยาบาล และบุคลากรทางการแพทย์ อีกทั้งยังช่วยแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของประเทศไทยให้กลับมาฟื้นตัวโดยเร็ว วันที่ 20 กันยายน 2564 ว่าที่ร้อยตรีณรงค์โรจนโสธร รองผู้ว่าราชการจังหวัด CHIANGRAI เป็นประธานประกอบพิธีกล่าวสดุดีและร่วมวางพวงมาลาที่ลานอนุสรณ์สถาน3ผู้กล้า พลเรือน ตำรวจ ทหาร และจัดกองทหารยิงสลุดณบ้านห้วยกวานเหนือ ตำบลบ้านแซว อำเภอเชียงแสน เพื่อเป็นการระลึกถึงคุณงามความดี ความกล้าหาญและความเสียสละเพื่อบ้านเมืองเมื่อครั้งอดีตทำให้คนไทยทั้งชาติมีความเป็นอยู่อย่างร่มเย็นและผาสุกมาจนปัจจุบัน วันที่ 22 กันยายน 2564 ที่บริเวณด้านหน้าศาลากลางจังหวัด CHIANGRAI นายประจนปรัชกุล ผู้ว่าราชการจังหวัด CHIANGRAI พร้อมด้วยนายอารุณปินตา หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด CHIANGRAI มอบอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลให้แก่ทีมสกอตเพื่อใช้ในภารกิจการรับส่งผู้ป่วยจากที่พักอาศัยหรือสถานที่กักตัวมาสู่โรงพยาบาล การขนย้ายและการจัดการศพผู้เสียชีวิตและการดูแลผู้ป่วยที่เดินทางกลับมาสู่จังหวัด โดยมีนายโชติสิริดารายน นายกสมาคมศิริกร CHIANGRAI บรรเทาสาธารณภัย และนายชูเกียรติเหลืองโสภาพันธ์ เลขาธิการสมาคม พร้อมด้วยสมาชิกอาสาเจ้าหน้าที่ของสมาคมศิริกร CHIANGRAI เข้าร่วมรับมอบวันที่ 24 กันยายน 2564 นายชัยวุฒิ ธนาคมนุสรณ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม และคณะลงพื้นที่เยี่ยมชมศูนย์ดิจิทัลชุมชน องค์การบริหารส่วนจังหวัด CHIANGRAI โดยมีนายวรวิทย์ชัยสวัสดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัด CHIANGRAI นางอาทิตย์ธร วันชัยธนวงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด CHIANGRAI และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับโอกาสนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมได้เป็นประธานเปิดศูนย์และมอบครุภัณฑ์ จากนั้นวันที่ 25 กันยายน 2564 ได้เยี่ยมชมพื้นที่นำร่องการพัฒนาเกษตรกรดิจิทัลด้วยเทคโนโลยี 5G ณ ศูนย์ฝึกอบรมผาหมีและศูนย์ดิจิทัลชุมชนเทศบาลตำบลเวียง อำเภอเชียงแสน วันที่ 25 กันยายน 2564 ที่หอประชุมเทศบาลตำบลแม่ขจาน นายชวนหลีกภัย ประธานรัฐสภา และประธานมูลนิธิเพื่อการศึกษาและสังคม และคณะผู้บริหารกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ลงพื้นที่จังหวัด CHIANGRAI เพื่อมอบหน้ากากอนามัย จากมูลนิธิเพื่อการศึกษาและสังคม แก่กลุ่มเปราะบาง โดยมีนายวรวิทย์ชัยสวัสดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัด CHIANGRAI นายวุฒิกรคำมา นายอำเภอเวียงป่าเป้า พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมและให้การต้อนรับ พร้อมทั้งประชุมเพื่อติดตามมาตรการการช่วยเหลือเยียวยา ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 วันที่ 26 กันยายน 2564 พลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพร รองประธานวุฒิสภาคนที่ 1 และคณะสมาชิกวุฒิสภา ลงพื้นที่จังหวัด CHIANGRAI เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็น รับฟังข้อมูล และข้อเสนอแนะจากส่วนราชการและประชาชน ในประเด็นการบริหารจัดการน้ำพื้นที่การเกษตร โดยมีนายภาสเดช หงส์ลดารม รองผู้ว่าราชการจังหวัด CHIANGRAI พร้อมด้วยนายอำเภอเวียงแก่น และนายอำเภอดอยหลวง ตลอดจนเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับ โดยในวันนี้ได้เยี่ยมชมฝายชะลอน้ำและพื้นที่การเกษตรโดยรอบที่บ้านขวักใต้ ตำบลท่าข้าม อำเภอเวียงแก่น และที่บ้านศรีบุญเรือง ตำบลหนองปากกอ อำเภอดอยหลวง และในวันที่ 27 กันยายน 2564 คณะวุฒิสภาได้ลงพื้นที่เยี่ยมโรงพยาบาล CHIANGRAI ประชานุเคราะห์ โดยมีนายประจนปรัชกุล ผู้ว่าราชการจังหวัด CHIANGRAI พร้อมด้วยนายแพทย์วัชรพงษ์คำล่า นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด CHIANGRAI และนายแพทย์ชัยเวชธนไพศาล ผู้อำนวยการโรงพยาบาล CHIANGRAI ประชานุเคราะห์ให้การต้อนรับในการนี้คณะวุฒิสภาได้ให้กำลังใจแก่บุคลากรทางการแพทย์ เจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการปฏิบัติหน้าที่ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 พร้อมทั้งมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อใช้ประโยชน์ในการปฏิบัติงานด้วย